ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมไปตะลุยกับหนึ่งโครงการดีๆ ที่จะทำประโยชน์ให้กับคนพิการไทยครับ แต่ครั้งนี้ผมมีเพื่อนร่วมตะลุยไปกับผมด้วยนั่นก็คือนำโชคเพชรแสงครับ แต่ก่อนอื่นผมก็อยากจะแนะนำให้รู้จักกับชาวต่างประเทศคนหนึ่ง ซึ่งเธอรวมกลุ่มกับเพื่อนๆภายใต้ชื่อพัทยา International Lady Club ส่วนวันนี้เธอจะมาทำอะไรที่ฟาร์มปลานั้น ไปติดตามกันเลยครับ
Hi Rosan, what are we going to do today?
We're going to buy fish today for the handicap.
Okay, and why we have to buy fish?
We have 12 handicap cases that we're going to take fish to today.
We have to buy fish and then give the fish to them.
Yes, we will give 600 fish for each family.
วันนี้นะครับเราก็จะมาซื้อปลากับคุณโรซานนะครับ หลังจากเราซื้อปลาแล้วเราก็จะเอาปลาเนี่ยไปให้กับคนพิการนะครับที่อยู่ในจังหวัดชลบุรีนะครับวันนี้เราจะซื้อปลาเยอะมากประมาณ 6,000 ตัวนะครับ Shall we go?
6,000 ตัวเลยเหรอครับ
ใช่ครับ 6,000 ตัวเลยพี่ Shall we go to buy fish now?
Let's go buy fish.
ไปซื้อปลาด้วยกันครับ
ไปครับ
So we buy a lot of fish today and give to handicap
Yes.
10 families, right?
10 families today.
โอเค วันนี้ buy ซื้อปลาเนี่ย แล้วก็เอาไปให้กับครอบครัวคนพิการเนี่ยถึง10ครอบครัวเลยทีเดียว
Okay.
หลังจากที่ได้สั่งพันปลากันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็รอทางร้านบรรจุพันปลาใส่ถุง เพื่อที่จะนำไปแจกแก่ผู้พิการกันต่อครับ แต่ผมก็สงสัยแล้วนะครับว่าคุณโลซานและกลุ่มเพื่อนๆทำโครงการนี้เพื่ออะไร ผมคงต้องหาคำตอบให้ได้เลยครับ
น้ำโชคครับตอนนี้พี่เขาบรรจุปลาใส่ถุงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราสองคนนี่อาสาช่วยคุณโลซานเขาหิ้วขึ้นรถดีกว่า
ครับผม ครับผม ได้
โอเคนะ
ครับวันนี้ปลาเยอะมาก 6,000 ตัว4 ถุงครับแล้วก็แพ็คเนี่ย150
ประมาณ 6,000ตัวโอ้
ตัวต่อหนึ่งถุง
150 ตัวต่อหนึ่งถุง
ครับผม แล้วก็วันนี้ก็เราก็มากับคุณโรซานเราก็จะ
อ่าฮะ
ขนปลาเนี่ยขึ้นรถ
ครับ
ไปเพื่อที่จะไปให้คนพิการในจังหวัดชลบุรีได้เลี้ยงปลากัน So today we will buy fish and then carry it to the car and then give to the handicap, right?
Yes.
So let it.
หลังจากที่เราได้ขนพันปลาขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้เดินทางกันต่อไปยังอำเภอสัตหีบเพื่อที่จะนำพันปลานั้นไปแจกจ่ายให้กับผู้พิการที่อยู่ตามบ้านครับ ที่อำเภอสัตหีบคุณโลซานเดียเมนเต้ผู้นำกลุ่มพัทยาอินเตอร์เนชั่นแนลเลดี้คลับ ได้พากลุ่มเพื่อนๆของเธอและนักเรียนนานาชาติโรงเรียนรีเจนต์สคูลพัทยา นำพันธุ์ปลาดุกที่เธอไปซื้อมาจากอำเภอพนัสนิคมเมื่อเช้า นำมามอบให้กับกลุ่มคนพิการที่อำเภอสัตหีบ จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมช่วงหน้าครับ